สวัสดีครับ ก็อยู่ในช่อง เฮ้ย เฮ้ย ภาษี 50% เลยเหรอ อะไรวะเนี่ย บ้าไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ต้องเป็นสีเวลาแล้ว ก็วันนี้ผมมาเล่นเกม Generic Roleplay กับ M นะครับ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ roleplay เป็นอาชีพต่างๆนะ แต่ ถ้าคุณตายนี่เริ่มใหม่หมดเลยนะ ถ้าตายเมื่อไหร่อะเริ่มใหม่หมดเลย เพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลย โอเค ผมเป็นซีวิลัน แล้วผมต้องทำอะไร มาดูกัน นี่ครับผม เฮ้ย ไม่มีขวานขายเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มีขวานขายเลยเหรอ เฮ้ย นายกมันทำอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ย บาบาเลียน โอ้ บ้าไปแล้ว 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 หนีจากเมืองเลย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย แล้วดูค่า ดูไอ้ตรง รายได้ดิ ได้4 บาทต่อนาที บ้าเปล่าเนี่ย นายกมันปรับราคาอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ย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 บาบาเลียน โอ้แย่แย่แย่มากเลย แย่มากเลย อย่างนี้แล้วโอ้ย เฮ้ย ไอ้นี่นี่ โอ้ยยิงอยู่นั่นแหละ มันเป็นไรวะ เฮ้ย นี่ไง ยิงอะไร โอ้ย ผมว่าผมตายแล้ว ผมตายแน่ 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 ตาย โอ้ มาเริ่มกันใหม่ที่ชีวิตที่2 โอเค ผมจะต้องเลือกให้ดีๆแล้วผมจะเป็นอะไร อ๋อ ผมอยากเป็นทหารครับ ไม่มี แต่ก็มีอาชีพที่มันคล้ายๆทหารอยู่นะ ซึ่งก็คือ กาดไง มาเป็นกาดกันเลย กาดนี่ก็จะมี ดาบประจำตัวครับ เอาไว้ปกป้องบ้านเมือง แต่ ถ้าคุณไม่อยากปกป้องบ้านเมืองก็ ใช้ทำอย่างนี้ครับ นี่ นี่ บั๊กไปเลย เอ้า เฮ้ย ดาบนี้มันไม่มี damage กับคนในชุมชนเหรอ เอ้า แย่จัง งั้นก็มาใช้นี่กันเลยครับ Handcuff นะครับ เอาไว้จับกลุ่มนะครับ เอาไว้จับกลุ่ม นี่เข้าคุก เข้าคุก มานี่เข้าคุกเลย มานี่ ไอ้อ้าวเอาแย่งหน้าที่เฉย อ้าว แย่งหน้าที่กูเฉยเลย ไม่เป็นไรครับเรามาจัดการ barbarian กันเลยดีกว่า เอากันเลยอะไรวะกันเลยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหนีไปไหน มานี่ อย่าหนี นี่ หนีไปหนีไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระเบิดระเบิด โอ้ ไอ้ barbarian มาแน่ นี่ไงหูได้30 บาทโคตรคุ้มอ่ะ อ๋อ เออแต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะเกมนี้สกุลเงินเงินของมันเนี่ยเวลาได้เงินมันมี นี่มันมีด้วยนะมันมีแถบสตางค์ด้วยนะ มันมีจุดทศนิยมอ่ะ โคตรเจ๋ง โอ้แต่ตอนนี้ไม่เจ๋งแล้วตอนนี้ไม่เจ๋งแล้วกูเสีย500นะเว้ยเพื่อจะเป็นการเนี่ยอย่า ออกไปเฮ้ยแล้วไอ้บ้านนอกมันเอาดาบมาจากไหนวะ เฮ้ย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 มันเอามาจากไหนเนี่ย โอ้แย่มากเลยเมื่อกี้ บ้านนอกมันเอาดาบมาจากไหนวะเนี่ย ฮะ หรือว่ามันใช้ Blaze Sword อ๋ออีกอย่างนะครับเกมนี้มันจะมีระบบเติมเงินด้วย ซึ่งมันจะทำให้คุณได้เปรียบกว่าคนอื่นๆหลายเท่าเลยนะ ดูอย่างเช่นนี้ Rocket อันนี้แหละโกงสุดแล้วส่วน Blaze Sword นี่ก็โกงเท่าๆ Rocket นะครับแต่มันใช้ระยะประชิดเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย อะไรเนี่ยประชาชน อะไรเนี่ย มันใช้ Blaze Sword กันหมดเลยหรือไง ราคามันก็ไม่ได้ถูกนะ Robux อะตั้ง149 Robux บ้ากันแล้ว สงสัยต้องจับกุมให้หมดวะ วันนี้ มาโดนจับเข้าคุกซะดีๆ นี่ไงนี่ไงโดนจับเข้าคุกแล้วได้เงินด้วยโอ้ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว โอ้คุณหมอคุณหมอช่วยผมด้วยคุณหมอ หมอ Medic medic help me help me หมออยู่ไหนอะ หมออยู่ไหนเนี่ย นี่หมอเขาอยู่ไหนเนี่ย หมออยู่ไหนเนี่ย เอาไม่มีหมอเหรอวะเมืองนี้ แป๊บนะผมขอดู leaderboard ก่อน ด็อกเตอร์หนึ่งคน ไอ้ กูตายแน่ด็อกเตอร์หนึ่งคนไอ้เหี้ยแล้วมันไปไหนวะเนี่ย กูตายแน่ๆอย่างงี้ แล้วกูจะรอดยังไงวะเนี่ยมันเลือดเหลือแค่นี้ โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เรามากินอาหารข้างในเมืองก่อนดีกว่า เรื่องตามหาหมอเดี๋ยวรอให้มันกลับมาในเมือง โอเค เฮ้ยทำผิดกฎหมาย ไอ้บ้านนอกมันเข้ามาในเมืองได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน โอ้โดนเลย โดนเลยเอ้ย เอ้ยนั่นไงหมอ หมอมาสักที งั้นผมเอาแขนแล้วกัน แขนเทียม โอ้ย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 ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย ก็อยู่ดีๆก็ตีเฉยเลยเว้ย อ๋อเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกนี้ใช้ Robux เป็นอำนาจ ไอ้พวกนี้มีเงิน มีเงินแล้วทำอะไรก็ได้เหรอ มีเงินในเกม เอ้ยไม่ใช่ มีเงินจริงแล้วทำอะไรก็ได้เหรอ ไม่มีทาง sell sell ขายให้หน่อย ขายของให้หน่อย